มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหมเลือกเลือก
เอ้ย Let's go let's เมาของหนักๆก็ไม่เบาเนื้อดีๆอะไรมาส่งแต่ของไม่ดีก็ไม่เอาสายเขียวตัวจริงถึงไม่มีนวลไม่ไว้คราวและวันนี้จะเมากันไหมล่ะให้
โอเคก็สวัสดี เอฟ ซี สายเขียวทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้แบงอยู่เจ้าเกมสาวถ้ำนั่นเองทุกคนครับ ลูกรักของพี่ วันนี้แบงจะมาเล่นเกมลูกรักของพี่บังนุ่นครับเจ้าเกมสาวถ้ำนั่นเองทุกคนครับจะดู เป็นยังไงบ้างนะณปัจจุบันทุกคนครับก่อนไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับผม มาทุกคน พาทุนมา หนึ่งพัน ทุกคนนะ กับเจ้าเกมลูกรักของพี่บังครับสาวถ้ำครับขย้ำหัวใจจัดไปลูก ยาวไปเลยครับพี่มา ทุน หนึ่งพัน bet สิบ แปดสิบหมุนไม่ต้องคิดอะไรเยอะทุกคนครับตั้งใจมาปั่นแบบวัดกับดวงทุกคนนะ วัดกับดวงทุกคนครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะ ปล่อยไปตามธรรมชาติทุกคนครับ ถ้ามันจะแตกเดี๋ยวมันแตกให้เองทุกคนนะคำนี้จริงครับเอาหู free spin มาฮะรีบมาแบบนี้ ดีหรือไม่ดีวะเนี่ย อ่ะมาดูกันทุกคนครับ วัดกับดวงครับทุกคนครับ free spin มาไวซะเหลือเกิน นั่นลุ้นฟรีในฟรีอีกดูสิเพื่อนๆครับ ป๊าบอือหือไม่ออกว่ะ หน่วงๆนะวันนี้ทุกคนครับ ฟาบอือหือ ช็อต combo หายากเหมือนเดิมอะ แฟบอ่ะสวย ปาบก็ให้ยังไงลูก ยังไงลูกโอ้โห ประเดิมแรกกูแตกเลยว่ะเพื่อนโอ้โห ยังเอาอะลูกรักของพี่เออมันต้องงี้ดิทุกคนโอ้โหไม่ต้องใช้เวลานานด้วยครับ หมุนเล่นๆหมุนโง่ๆทุกคนนะแป๊บเดียวเข้า free spin แตกเลยครับ อีกสักหน่อยไหม สักนิดไหมสักนิดสักนิดสักนิดอือหือเบาเกินมันก็นิดไปอ่ะเอ้ยสวยได้ลุ้นอยู่ยังไงยังไงช่องสองว่าไงแดงหนึ่งลูกโอ้โหแม่งเอ้ยได้แดงลงกูบอกเลย เป็นพัน ถ้าแดงลงเมื่อกี้เป็นพันทุกคนโอ้โหดูดิอือหือแล้วคูณสิบหกด้วยนะโอ้โหแม่งเอ้ยแดงเต็มแดงเป็นเทือกอ่ะ เอาด้วยครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้หมดแปดสิบหมุนแล้วกันเนาะแล้วมาดูกันว่าเราเหลือเท่าไหร่ทุกคนครับ เออเอาแบบนี้ดีกว่า นั่นโอ้โห combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องแล้วก็สั่น ปล่อยให้หมดแปดสิบหมุนตรงนี้ทุกคนครับเราก็ดูว่าเราจะบวกหรือเราจะลบนะจากทุน หนึ่งพัน ของเราตรงนี้ทุกคนครับ เอ้ยแต่มาดีนะเอาจริงๆแนวโน้มแนวโน้มเหมือนจะดูดีนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะหลอกหรือเปล่าครับ โดยปกติการที่ เราเล่นเกมไหนแล้วแบบเข้า free spin ไวๆแบบเนี้ย สุดท้ายแม่งมันไม่ค่อยจะเหลือทุกคนเออไม่รู้คิดไปเองไหมนะ แต่พี่บังเป็นบ่อยทุกคนครับ เหมือนเดิมมาทุกคนครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะได้มาเล่นนะแวบมาก็สักนิดแล้วกันมา เออ ยังไงดี ยังไงดี สี่สิบหมุนสุดท้ายทุกคนครับครึ่งทางของเรา นั่น ครึ่งทางของเราทุกคนครับ โอ้โหเกมมันดูหน่วงๆเนาะทุกคนเนาะอ่านชมพูปางก็ให้ดอกหนึ่ง เกมมันดูหน่วงๆนะทุกคนครับหนืดๆยังไงไม่รู้อะเนี่ย เหมือนมันนานๆนะทุกคนฮะ เออแปลกๆเว้ยเฮ้ย มีลางสังหรณ์หรือเปล่าทุกคนครับมีอะไรผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า อ่ะ ลุยกันต่อ นอกจาก free spin ที่ ได้แล้วก็แตก ไม่มีอะไรเลยทุกคน เอาจริงๆนะเกมถือว่าไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย ไม่มี big win ข้างนอกทุกคนฮะไม่มีช็อตไหลๆช็อตสวยๆไม่มีทุกคนครับหาไม่เจอฮะ จะเป็นแบบคำนวณทั่วไปทุกคนครับ เนี่ยเมื่อกี้จากพันเจ็ดพันแปดทุกคนครับดูเหลือดิ เหลือมาพันสามกว่าทุกคนฮะแม่งดูดดูดของกูหมดอะ นั่นเอาละช็อตนี้ว่าไง อือหืออย่างที่บางบอกทุกคนครับว่าแบบ free spin มาเร็วนี่ส่วนใหญ่จะแม่งไม่ค่อยเหลือกลับอะม่วงลูกม่วงม่วงมันสวยทุกคนครับช็อตนี้ยังไงต่อเสียงดังนิดนึง เสียงดังนิดนึงอือหือ โอ้โหพี่ก็รีบไป โอ้โหกำลังสวยเลยนะทุกคนครับ โอ้โห ห้าหมุนสุดท้ายทุกคนครับเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราว่ากัน สุทธิและกำไรอะไรสี่สองหนึ่งนู่นครับดัดไปครับกูเอาไปซื้อเลยฮะ มากำไรเท่าไหร่กูซื้อให้หมดทุกคน ดูซิแตกอีกไหมฮะรอบที่สองครับทุกคนครับ รอบนี้ซื้อฮะไม่ใช่ฟรีฮะ โอ้โหซื้อบันไล นั่น ซื้อแล้วกู้บันไล โอ้โห เวเนื้อยังไม่มีสักคำนวณครับทุกคนครับเหลือค่าหมุน โอ้โหซื้อบันไลจริงๆทุกคน อือหือศูนย์บาท กูเชื่อว่าศูนย์บาท ป้าเขาให้มาอะไรตอนนี้ โอ้โห จ่ายมาสามสิบสองซื้อครับโอ้โหบรรลัยจริงว่ะทุกคน แม่งซื้อบรรลัยว่ะโอ้โห แล้วเป๊ะด้วยนะ มึงดูมันเหลือให้กูดีทุกคนโอ้โหหนึ่งพันพอดีคือมึงเอากูของกูกลับไปหมดเลยเมื่อกี้ โอ้โหซื้อบรรลัยทุกคน โอ้โหกูละเชื่อ มันเอาของกูกลับไปหมดเลยว่ะทุกคนครับ อืมคือเหมือนกูเริ่มเล่นใหม่เลยเนี่ย เอาแล้ววะ มึงวัดกับกูแบบนี้ทุกคนครับขออภัยสำหรับคำหยาบคายครับ สำหรับเจ้าเกมสาวถ้ำกันทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ bet ห้าสิบครับเรา all in เต็ม max ทุกคนฮะเราเปิดหน้าเต็ม max เลยทุกคนครับ เอ้ยยังไงวะ เอ้ยยังไงวะ ยังไงวะยังไงวะนั่นนั่นนั่นโผล่มาเผาอือหือ เอาดิ โผล่มาเต็มจอทุกคนเป็นไงอะ แล้วก็ยังไงอะจะหมดแล้วครับ อยากรู้ bet ห้าสิบซื้ออะไรสองพันห้า <coughs> ขออนุญาตคิดแป๊บ เอาไว้หายคิดถึงไหม โอ้โหแม่งไม่กลัวตังมาเสียกับ ไอ้สาวถ้ำอีกแล้ววะ สองพันห้าทุกคน สักครู่หนึ่งมาเดี๋ยวพี่บังซื้อให้หายคิดถึงเลยนะ bet ห้าสิบทุกคนครับรอแป๊บรอแป๊บ มาครับท่านทุกคนครับ ท่านผู้ชมครับ พี่บังซื้อ bet ห้าสิบโชว์ครับวันนี้ เป็นไง สุดอยู่แล้วบอกเลยพี่บังอ่ะถ้ามาเล่นคือสุดอยู่แล้วทุกคนครับ ได้คือได้เสียคือเสียทุกคนครับมาซื้อ bet ห้าสิบโชว์ทุกคนครับปาบก็ให้ก่อนหนึ่งดอก เปลี่ยนเป็นเจลูกฟับหน้าแดง ไอ้หน้าแดง มึงจะโผล่อะไรตอนนี้ เอาแล้วยังไงต่อครับพี่ โอ้โหตอนนี้ได้หนึ่งร้อยครับทุกคนครับได้กลับมาแล้วหนึ่งร้อยครับจากสองพันห้าทุกคนครับโอ้โห ยอดกูน้ำตากูจะไหลโอ้โหเลยครับหมุนนู่นครับ ยังไม่ถึงพันเลยเพื่อน K J A K A A K A K โอ้โห ซีดเลยกูซีดเลยโอ้โหทอนกูสามร้อยจากสองพันห้ากูซื้อสองพันห้ามึงทอนกูสามร้อย มึงอย่าทะลึ่งกับกูมาก ไอ้สาวถ้ำโอ้โหโห อือหือ ต้องเนี่ย แม่งเอ้ยกูไปไม่เป็นเลยอ่ะ โอ้โห สองพันห้าร้อย ทอนกูสามร้อยทุกคนครับ จิตใจมันทำด้วยอะไร อุ้ย นี่คือโอกาสสุดท้ายของวันนี้ นี่คือโอกาสที่ดีที่เราได้รู้จักกัน มึงลงมา อือหือ ถ้ามึงเข้า free spin นะ คือกูจะไปลุ้นอีกรอบนึงอะ โอ้โห แม่เจ้า ซื้อ สองพันห้าร้อย แม่เจ้า บวกอีก หนึ่งพัน ตอนแรก สามพันห้าร้อย ทุกคนครับ เป็นไง หายไปอีกสักกี่วันดีเลยกูเนี่ย โอ้โห เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนทุกคนครับ ไม่ว่าใครเขาจะเล่นแตกอะไรขนาดไหน พี่บังมาก็ตามความจริงเนี่ยแหละครับ เล่นยังไงก็หมด เล่นได้ก็มี นะ อ่ะ คอนเทนต์เรียวๆ ช่องนี้พี่บังยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม